พระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้คนชั่วอย่างฉัน ครั้งนั้นฉันหลง พระองค์ตามหา ตาบอด แต่ฉันเห็นแล้ว พระวจนะของพระเจ้าในโรมบทที่ 5 ข้อ 15 กล่าวว่า มากยิ่งกว่านั้น พระคุณของพระเจ้าและของประทานโดยพระคุณของพระองค์ผู้เดียวนั้น คือพระเยซูคริสต์ก็มีบริบูรณ์แก่คนจำนวนมาก เป็นเรื่องน่าขอบพระคุณที่คนเป็นอันมากที่ว่านี้รวมถึงเราทั้งหลายอยู่ด้วย และความรักของพระเจ้าได้นำเราเข้ามาอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ ในอาณาเขตแห่งพระคุณอนันต์ของพระองค์ในเช้าวันนี้ ไม่ว่าเราจะกำลังเผชิญกับปัญหาใด พระเจ้าจะทรงเป็นแรงใจของเรา พระองค์จะทรงเป็นทุกสิ่งที่เราต้องการเอเมนไหมคะ ให้เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน ไม่ว่าพี่น้องจะเหน็ดเหนื่อยสักแค่ไหน ให้เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันว่าพระองค์จะทรงเป็นเรี่ยวแรง ยามที่หัวใจของเราอ่อนแอ พระองค์จะทรงเป็นทุกสิ่งที่เราต้องการ เพราะพระองค์ทรงพระคุณอนันต์ในชีวิตของเรา
ทรงเป็นเรี่ยวแรงยามใจอ่อนแอ ทรงเป็นทรัพย์สิ่งที่ฉันต้องการ ทรงเป็นดวงใจของฉัน อยากจะได้พระองค์มากกว่าทอง อยากจะพ้นจากจิตใจเศร้าหมอง ทรงเป็นดวงใจ
ทรงเป็นเรี่ยวแรงยามใจเราอ่อนแออีกครั้งด้วยกัน
ของฉั น ทรงเป็นเรี่ยวแรงยามใจอ่อนแอ ทรงเป็นทรัพย์สิ่งที่ฉันต้องการ ทรงเป็นดวงใจของฉัน อยากจะได้พระองค์มากกว่าทอง อยากจะพ้นจากจิตใจเศร้าหมอง ทรงเป็นดวงใจของฉัน พระเยซูบุตรพระเจ้า นามพระองค์ทรงคุณอนันต์ พระเยซูบุตรพระเจ้า ทรงพระคุณ
พระองค์ทรงชำระความอบายอับอาย
อ นั นต์ ทรงชำระความอบายอับอาย ปากของฉันจะสรรเสริญเรื่อยไป ทรงเป็นดวงใจ
เมื่อฉันล้มลงพระองค์ทรงเฝ้าประคอง
ของฉั น เมื่อฉันล้มลงทรงเฝ้าประคอง เมื่อฉันเหน็ดเหนื่อยพระองค์เพิ่มแรง ทรงเป็นดวงใจของฉั
พระเยซูบุตรพระเจ้า
น พระเยซู บุตรพระเจ้า นามพระองค์ทรงคุณอนันต์ พระเยซู บุตรพระเจ้า
สรรเสริญพระเจ้าอีกครั้งด้วยกัน
ทรงพระ
พระเยซูบุตรพระเจ้าพระนามของพระองค์ทรงคุณอนันต์
คุณ อ นั น ต์ พระเยซู บุตรพระเจ้า นามพระองค์ทรงคุณอนันต์ พระเยซู บุตรพระเจ้า
สุดท้ายด้วยกันพระเยซูบุตรพระเจ้า
ทรงพระ คุณ อ นันต์ พระเยซู บุตรพระเจ้า นามพระองค์ทรงคุณอนันต์ พระเยซู บุตรพระเจ้า ทรงพระ
ทรงพระคุณอนันต์
คุณ อ นันต์ ทรงพระคุณอนันต์
สรรเสริญพระเจ้า พระองค์ทรงพระคุณอนันต์ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย และเวลานี้ข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ที่นี่เพื่อสรรเสริญพระคุณของพระองค์ ตราบชั่วลมหายใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย จะสรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อาเมน พี่น้องเหนื่อยไหมคะที่ต้องนมัสการพระเจ้า ไม่เหนื่อยนะคะเอเมนเรายืนขึ้นสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันดีไหมคะพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระเจ้าตลอดไปคำสรรเสริญพระองค์จะอยู่ที่ปากข้าพเจ้าเรื่อยไปเอเมนไหมคะ ให้ปากของเราสรรเสริญพระเจ้าเรื่อยไปฮาเลลูยาร้องเพลงนี้ด้วยกันค่ะ
ฟังสิได้ยินไหมเพลงสรรเสริญภูเขาสะเทือนรวมเปล่งเสียงไปทั่วฟ้าจนแผ่นน้ำสูงลงมาจนต่ำสุดเสียงเพลงไม่มีจุดจบก้องกังวานทั่วสวรรค์
แผ่นดินก้มกราบลง
แผ่นดินก้มกราบลงสั่นสะท้านนมัสการจอมราชาผู้ครอบครองจักรวาลเพราะไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าผู้ควบคุมวันเวลาพระเยโฮวาห์ของเรา
เราชูมือขึ้นโห่ร้อง
เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการเข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามรวมกั น ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริ
เราร่วมกันผูกพันจิตวิญญาณ
ญ รวมกันเราผูกพันจิตวิญญาณต่อหน้าบัลลังก์เราเป็นเหมือนท่วงทำนองรวมขับขานถวายใจเป็นเครื่องบูชาร้องว่าฮาเลลูยามอบทุกสิ่งแด่พระองค์
แผ่นดินก้มกราบลง
แผ่นดินก้มกราบลงสั่นสะท้านนมัสการจอมราชาผู้ครอบครองจักรวาล
เพราะไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าพระเจ้าเอเมนเราชูมือขึ้นโห่ร้อง
ไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าผู้ปกครองวันเวลาพระเยโฮวาห์ของเรา เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการเข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกัน
เราชูมือขึ้นโห่ร้องอีกครั้งด้วยกัน
วันนี้คือวันแห่งการสรรเสริ
สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า
ญ เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการเข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกัน
สุดท้ายด้วยกันเราจะชูมือขึ้นโห่ร้องนมัสการพระเจ้าฮาเลลูยา
วันนี้คือวันแห่งการสรรเสริ ญ เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการเข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกั
ชื่นชมยินดีในพระเจ้าฮาเลลูยา
น ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริ
ทุกวันเวลาข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ฮาเลลูยา
ญ ทุกวันเวลา ข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระอ
ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญพระเจ้า
งค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญทุกวันเวลาข้าขอบพระคุณ แด่พระเจ้าสูงสุดผู้ทรงคุณสรรเสริ
สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจของเรา
ญ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริ ญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเราด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ
ขอพระองค์เติมชัยชนะให้ข้าพระองค์ทั้งหลายในเช้าวันนี้
ให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเปี่ยมล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญ
ให้เราร้องเพลงนี้อีกครั้งด้วยกันค่ะบอกพระเจ้าว่าทุกวันเวลาข้าพระองค์อยากใกล้ชิดพระองค์
เวลา ข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญทุกวันเวลาข้าขอบพระคุณแด่พระเจ้าสูงสุดผู้ทรงควรสรรเสริญ
สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ
สรรพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเราด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเปี่ยมล้นภายใน ถวาย
อีกครั้งด้วยกันขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจของเรา
ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเราด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเปี่ยมล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญ
สุดท้ายด้วยกันขอสรรเสริญพระเจ้าของเราสุดหัวใจสุดกำลังที่เรามี
ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเราด้วยฤทธิ์แห่ง
ขอพระองค์เติมชัยชนะเติมชัยชนะให้แก่เรา
เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเปี่ยมล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้า
ขอถวายคำสรรเสริญชั่วนิจนิรันดร์
ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้า
ถวายคำสรรเสริญแด่พระองค์นิจนิรันดร์
ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์
ตบมือสรรเสริญพระเจ้าของเราด้วยกันฮาเลลูยาพร ระเจ้าของเรายิ่งใหญ่เอเมนพระเจ้าของเราเกรียงไกรเอเมนพระองค์ทรงชนะโลกนี้และเราจะชนะโลกนี้เช่นเดียวกันฮาเลลูยาฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ เวลานี้อยากให้ที่ประชุมยังคงจดจ่อในการนมัสการพระเจ้า ให้บทเพลงสรรเสริญเติมเต็มในหัวใจพี่น้อง หากพี่น้องอยากจะยืนขึ้นเพื่อนมัสการพระเจ้าต่อไป ขอให้เป็นไปเช่นนั้น แต่หากพี่น้องอยากจะนั่งลง หรือมีปัญหาสุขภาพ อยากจะนั่งลงอยากจะคุกเข่าเพื่อจะนมัสการพระเจ้า ก็อย่าให้มีสิ่งใดขัดขวาง ให้เวลานี้ เราอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้าอย่างที่เราเป็น ในมานาประจำวัน เมื่อ6 ปีก่อนเขียนว่า แม้พระเยซูคริสต์ไม่เคยลดทอนความถูกต้องสมบูรณ์แบบของพระเจ้า แต่พระองค์ก็ประทานพระคุณด้วยความอ่อนโยนให้กับคนที่ไม่สมบูรณ์ พระองค์ทรงอภัยหญิงล่วงประเวณี ทรงอภัยโจรบนกางเขน ทรงอภัยสาวกที่ปฏิเสธพระองค์ และแม้กระทั่งอภัยผู้ที่ข่มเหงคริสเตียน นั่นก็เนื่องด้วยพระคุณนั้นสมบูรณ์และมีเพื่อทุกคน แม้กระทั่งเพื่อผู้ที่ตรึงพระองค์บนกางเขน แม้เราทั้งหลายอาจรู้สึกไม่คู่ควรเมื่อคิดถึงพระคุณของพระองค์ เมื่อคิดถึงความสมบูรณ์แบบของพระองค์ วันนี้ให้เราเข้ามาค้นพบด้วยกัน ว่าพระคุณของพระเจ้านั้นปรากฏอยู่ทั่วไปในชีวิตและในคำสอนของพระเยซูคริสต์ และเวลานี้ปรากฏอยู่ตลอดเวลาในชีวิตของเราในทุกสถานการณ์ พระคุณของพระเจ้ามีไว้สำหรับคนที่หมดหนทาง ขัดสนและแตกสลาย คนที่ไม่สามารถช่วยตัวเองได้ พระคุณมีไว้สำหรับเราทุกคน ให้เรานับพระพรของพระเจ้าด้วยกัน ว่าพระคุณของพระองค์ยิ่งใหญ่มากมายเพียงใด ไม่ว่าจะร้ายหรือจะดี นั่นล้วนแล้วแต่เป็นพระคุณของพระองค์ เมื่อนับดูพระพรทั้งหมดที่ข้าเคยมี วันเวลาที่ล่วงเลยไปทุกวินาที ทุกเหตุการณ์ไม่ว่าจะร้ายหรือดีอย่างไร ไม่ใช่สิ่งบังเอิญแต่เป็นเพราะคุณ ดวงตะวันฉายแสงจนลาลับไป ดวงตะวันฉายแสงกลางวันจนลาลับไป
กลิ่นดอกไม้หอมหวนแย้มบานก่อนพลันร่วงโรย วันเวลาทุกฤดูกาลหมุนเวียนเปลี่ยนผัน
นั่นไม่ใช่สิ่งบังเอิญแต่เป็นพระคุณพระองค์
ไม่ใช่สิ่งบังเอิญแต่เป็นพระ
ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณพระเจ้า
ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ พระคุณ พระคุณ เป็นพระคุณอานันต์ที่ผ่านมาชีวิตของข้าไม่คู่ควร กับทุกสิ่งที่มี ทุกสิ่งเป็นด้วยพระคุณ พระคุณพระองค์ ตั้งแต่วันที่ได้กำเนิดในโลกใบนี้
แม้เราจะหลงทางไป
กับชีวิตที่หลงไปห่างไกลจากพระองค์
พระคุณพระองค์ก็จะยังคงติดตามเรากลับมา
แต่พระองค์นั้นทรงติดตามข้ากลับคืนมา ข้านั้นไม่คู่ควรแต่เป็นพระ
จากโทษทันความบาปผิดที่เราต้องเจอ
จากโทษทันความบาปความผิดที่ข้าต้องเจอ พระองค์ทรงแบกรับไว้ด้วยกางเขนพระองค์ ทรงเรียกข้าร่วมรับศักดิ์ศรีเมื่อเสด็จมา
ข้าไม่คู่ควร
ข้านั้นไม่คู่ควรแต่เป็นพระคุณ
แต่เป็นพระคุณของพระองค์พระคุณของพระองค์
ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ พระคุณ พระคุณ เป็นพระคุณอานันต์ที่ผ่านมาชีวิตของข้าไม่คู่ควร กับทุกสิ่งที่มี ทุกสิ่งเป็นด้วยพระคุณ
อีกครั้งด้วยกันทุกสิ่งเป็นโดย
พระคุณพระองค์ ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ พระคุณ พระคุณ เป็นพระคุณอานันต์ที่ผ่านมาชีวิตของข้าไม่คู่ควร กับทุกสิ่งที่มี ทุกสิ่งเป็นด้วยพระคุณ
พี่น้องสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน
พระคุณพระ
แต่พระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระกรุณาเพราะเหตุความรักอันใหญ่หลวงซึ่งพระองค์ทรงรักเรานั้นถึงแม้ว่าเมื่อเราตายไปแล้วในการบาปพระองค์ยังทรงกระทำให้เรามีชีวิตอยู่กับพระคริสต์ซึ่งท่านทั้งหลายรอดนั้นก็รอดโดยพระคุณสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน ทุกสิ่งที่มีเป็ โดยพระคุณฮาเลลูยาฮาเลลูยา
ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ พระคุณ พระคุณ เป็นพระคุณอานันต์ที่ผ่านมาชีวิตของข้าไม่คู่ควร กับทุกสิ่งที่มี
สุดท้ายด้วยการสรรเสริญพระเจ้าสุดใจของเราทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ
สิ่งเป็นโดยพระคุณ พระคุณ พระคุณ เป็นพระคุณอานันต์ที่ผ่านมาชีวิตของข้าไม่คู่ควร กับทุกสิ่งที่มี ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ พระคุณ
ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ
ทุกสิ่งเป็นด้วยพระคุณ พระคุณพระ
ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ
ทุกสิ่งเป็นด้วยพระคุณ พระคุณพระ
พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าการที่มีคุณของเราก็พอแก่เจ้าแล้วเพราะความอ่อนแอมีที่ไหนเดชของเราก็มีฤทธิ์ขึ้นเต็มขนาดที่นั่น เหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงภูมิใจในบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้า เพื่อฤทธิเดชของพระคริสต์จะได้อยู่ในข้าพเจ้า ฮาเลลูยา
พี่น้องที่รักครับ เปาโล ได้กล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นอยู่อย่างนี้ก็ด้วยพระคุณของพระเจ้า ที่ท่านกล่าวอย่างนี้เนื่องจากว่าท่านรู้ดีว่า ตั้งแต่เริ่มต้นแม้ท่านจะเป็นคนที่ข่มเหงเรื่องของพระเยซูคริสต์ แต่เพราะพระคุณของพระองค์พระองค์กลับให้ชีวิตกับท่าน ท่านได้มีชีวิตใหม่โดยพระเจ้า เริ่มต้นท่านตาบอด แต่สุดท้ายพระเจ้าก็ให้ท่านได้เห็นอีกครั้งหนึ่ง เพื่อท่านจะได้มีชีวิตปฏิบัติพระองค์เจ้าต่อไป และเรารู้ว่าเมื่อท่านได้รับพระคุณของพระเจ้า ท่านไม่ได้รับเป็นแค่ รู้สึก สบายอกสบายใจและชื่นชมในพระคุณของพระองค์แต่ท่านกลับทุ่มเทเพื่อพระคุณของพระเจ้าเพราะพระคุณที่ท่านได้รับนั้นไม่ได้ไร้ประโยชน์ตรงกันข้ามท่านกลับใช้พระคุณนั้นเป็นแรงกระตุ้นในการรับใช้พระเจ้า ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ พระคุณ พระคุณ เป็นพระคุณนั้นที่ผ่านมาชีวิตของข้าไม่คู่ควร กับทุกส งที่มีทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ พระคุณพระองค์ ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ พระคุณพระองค์ ขอบคุณพระองค์เจ้าสำหรับพระคุณอันอัศจรรย์ของพระองค์ที่มีต่อข้าพงหลาย พระคุณที่ไถ่ข้าพงหลายพ้นจากความผิดความบาป พระคุณที่ได้ประทานสิ่งดีๆมากมายเข้ามาในชีวิตอยู่เสมอ พระคุณที่ได้ให้โอกาสกับข้าพงหลายที่จะปฏิบัติรับใช้พระองค์ และเวลานี้ข้าแต่พระเยซูคริสต์ข้าพหลายขอบคุณพระองค์เจ้าที่ได้มีการจะยกย่องพระคุณของพระองค์และให้พระวจนะของพระองค์ในวันนี้ได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสร้างชีวิตใหม่กับข้าพงหลาย อธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน